เดี๋ยวขอโทษจบนะเก่งคุยกับน้องยัง
คุยแล้วเขาบางคุยแล้วบางบอกเลยบอกว่าบอก
ได้บอกแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ
โอเค
มีอะไรก็ให้ภัยกันคุยกันก็จับมือกัน
ขอโทษนะใจเย็น
อะไรทำไมมีอะไร
ใจเย็น
ทำไม
โป้เดี๋ยว
มาดิสัตว์เอากูว่าข้างนอกว่า
เดี๋ยว
ขอโทษพ่อมึงขอโทษอย่างเงี้ยไอ้สัตว์ขอโทษที่อะไร
ขอโทษ
ขอโทษอะไร
ดีใจเย็นใจเย็น
มึงขอโทษอะไร
ใจเย็น
ขอโทษครับขอโทษครับ
มึงขอโทษอะไร
ใจเย็นใจเย็น
ขอเดี่ยวได้ป่ะขอเดี่ยวได้ป่ะขอเดี่ยวเลยแล้วจบเลยเดี่ยววะ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ว่าไงพี่
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มึงไม่ต้องกระตุกมึงไม่ต้องกระตุกเดี๋ยวมึงได้เจอกูแน่ไอ้สัตว์มึงไม่ต้องกระตุกเดี๋ยวมึงจะรู้
เอางี้ขอโทษขอโทษขอโทษ
แล้วเมื่อกี้ผมก็ขอโทษแล้ว
มึงขอโทษกูอะไรอ่ะมึงไม่ต้องขอโทษแล้วมึงไม่รับแล้วไอ้สัตว์
ขอโทษดีๆขอโทษดีๆไปเป็นรุ่นน้อง
กูไม่รับ
ใจเย็นใจเย็น
เก่งบอกน้อง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เก่งบอกน้อง
เชื่อพี่
เก่งบอกน้อง
เรา
ขอโทษนะ
แม่มึงขอโทษที่อะไรอย่างนี้มึงบ้าเปล่า
จับมือบอกขอโทษ
ขอโทษแต่ขอโทษตะกี้นะเอาเร็ว
ไม่รับแล้ว
ไม่ใจเย็น
พอ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาขอโทษขอโทษ
พอ
ไป
พอ
กลับแล้วพี่
เดี๋ยว
เจอกูไอ้สัตว์
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะรู้ว่านรกมีจริง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไปไปก่อน
เนี่ยคุยไง
โป้มาหาพี่นี่ โป้หยุดโป้หยุดมาหาพี่ใจเย็นดูใจเย็นเราคุยกันด้วยสันติทุกอย่าง
ใจเย็นเชื่อพี่ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
ค่อยๆคุยให้มันจบไปเป็นเรื่อง
ให้จบให้นั่งคุยก่อนดีไหมครับแล้วก็
ใจเย็นใจเย็น
โทษเป็นจิตลักษณะ
ใจเย็นใจเย็น
ขอนั่งคุยแบบคนละฝั่งแบบเก่งเมื่อกี้
ใจเย็นใจเย็น
ให้นั่งคุยก่อนแล้วก็แล้วค่อยนี่ก็ใจเย็นเชื่อพี่งานเรามีงานใหญ่อะงานนี้มันเล็ก
ให้เชื่อพี่เชื่อพี่
งานนี้มันเล็ก
ใจเย็นใจเย็น
นะเชื่อถ้านับถือพี่เป็นครูนะต้องเชื่อพี่นะนั่งไอ้ เก่งนะ เก่งอยู่กับพี่หนุ่มแบบ
ไม่เดี๋ยวพี่เคลียร์ให้นะ
อันนี้คุยแล้ว
เบิร์ดใช่ไหม
ขอโทษให้มัน
ชื่อเบิร์ดใช่ไหม
ให้มันจริงใจด้วยความจริงใจอ่ะ
มันเป็นเรื่องจิตใจ
ไม่เบิร์ดคือตอนเนี้ยสิ่งที่เราทำไปเนี่ยอันนี้พี่พูดตรงๆนะจากผู้ชายลูกผู้ชายนะ
เราผิด
เราไปด่า แม่เขาอะไรเงี้ยมันไม่ถูก
ครับ
การที่เราจะขอโทษคนคนหนึ่ง ไม่ใช่เรื่องที่ผิด
เมื่อกี้ผมจะเดินมาจับมือ
พี่เข้าใจแต่ทีเนี้ยในมุมของเขาอะไม่ในมุมของเขาอะเขามองว่าเขาเป็นรุ่นพี่นึกออกไหมไอ้การที่เราขอโทษใครมันมีหลายวิธี ถูกไหมสิ่งที่เขาต้องการคือโอเคยกมือไหว้จบกันไปไม่ต้องมาจับมือแล้วเดี๋ยวเจอข้างนอกค่อยจับมันอีกเรื่องหนึ่ง ให้มันเคลียร์มาจบตรงนี้
ครับ
นะขอโทษพี่ก็ได้ไหม
ได้
ให้มันเคลียร์นะเดี๋ยวพี่
เขารับหรือเปล่า
เขาอ่ะลองดูสิ
ถามเขาก่อนดีกว่า
เขาลูกผู้ชายพอ
ขอโทษกูก็มึงก็กูก็รับอยู่แล้วถ้ามึงขอโทษกูอะ
อ่ะขอโทษ
ไปความต้องการเขาไปความต้องการเขา
ยกไหว้
ให้ขอโทษ
ยกไหว้
ให้มัน
ผมขอโทษ
เออ
อ่ะโอเคจบนะ
อย่างนี้ผมให้อภัยครับ
อ่ะจบนะ
จับมือนะ
โอเคนะจบนะ
จับจับตรงนี้เลยจับเนี่ยตบหน้าเนี่ย
จบนะ โอเค
ไม่มีอะไรนะ
โอเค
ไม่มีอะไร
โอเคจบนะ
อันนี้ผมขอไม่มีอะไรนะ
เดี๋ยวบอกกลับก่อน
พี่นับถือใจ
ไปไป
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
พี่ดูแล
เดี๋ยวผมจะกะพาไปส่งที่นี่เอง
บางไหนบอกปอยปะ
พี่นับถือพี่นับถือใจนับถือใจ
ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาแล้ว
ไม่เป็นไรผมมั่นใจว่าทุกคนทุกฝ่ายน่าจะมี
ถูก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 
พี่อยู่สองคนเองก็